ตอนนี้ไม่ใช่มอของผม
มอของใคร
มอติมกระดอย
อยากรู้อย่างเดียวนี้โรงอาหารอยู่ไหน
นามสกุลเขาก็คือมาจากตรงนี้แหละเทพพิทักษ์ เดี๋ยวนะใครอ่ะ
โอ้
ทำไมชีวิตก็มีแต่คนแบบนี้วะ
อุ้ยเฮียปลากระโดด
ปลาอะไร
ปลายุทธ
พี่น้องป.4 สวัสดีครับ
เย้
วันนี้เรามาเปิดตัวกันแบบเขินๆนะครับเราอยู่ที่มหาลัยอัสสัมชัญหรือว่า ABAC นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นไงสวัสดีครับ
มึงอาจารย์สั่งให้มึงมาทำคลิปเหรอ
มหาลัยเนี่ยเป็นมหาลัยที่กอเรียนที่เลือกมาช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นคริสต์มาส พอดีและเนี่ยมันเป็นมหาลัยคริสต์มันก็เลยจะมีอะไรที่มันเป็นคริสต์มาสนิดหน่อยก็เดี๋ยวพามาดู
ไม่แต่จากที่ดูเขาก็แต่งเยอะนะมีตั้ง6ใบเนี่ย
ใบละ30 ล้าน <laughs> หอที่เนี่ยมันจะมีหอในกับหอนอกหอนอกก็จะเป็นตึกต่างๆข้างนอกใช่ป่ะแต่หอในอ่ะหันไปดูดิเนี่ยเห็น3ตึกนั่นไหม1ก็คืออันนี้2คืออันนี้3ก็คืออันที่บังอยู่เนี่ยนั่นคือหอ
มันคือหอจริงๆเลยหอนาฬิกาตรงนั้นเลย
คุณเล่นมุก
ไม่ มันคือหอนาฬิกาจริงๆ
ไหนที่เรียน
ที่เรียนก็คือนี่ตึกนี้เรียก CL แล้วก็จะมีตึกล้อมๆแล้วก็ตึกพวกเนี้ยเป็นตึกเรียนตึกซันดาร่าปีใหม่อยู่พัทยา มากับแบมแบม วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเราคุณอู
บาเดอร์
คุณอูบาเดอร์เรียนพร้อมเพื่อน
จบพร้อมครูอะไร
จบพร้อมแพทย์ไง
จบพร้อมแพทย์
ตอนเมานี่เคยเยี่ยวใส่ตอนนี้
เคย
ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงคุณคิด ถูกค่ะ
ทำไปได้
อันนี้เป็นตึกคณะกอ BBA
ปัจจุบันกับตอนที่กออยู่มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม
ตอนปีหนึ่งเราเรียนยังไม่มีตึกพวกนี้เลยนะตรงนี้เป็นแบบที่จอดรถตู้แต่ตึกหอในมีแล้ว
ก็บอกว่าก็เรียนที่ตึกนี้อ่ะ
ตอนปีหนึ่งไม่มีไงแต่ผมต้องเรียนปีอื่นหรือเปล่ามึงเรียนกี่ปีอ่ะ
ปีเดียวเพราะเขาไล่ออก
อันนี้คือ5แยกชิบูย่าของ ABAC จริงๆคนมันจะแบบมั่วซั่วมากแต่อันนี้เรามาบ่ายแล้วไงคนมันก็กลับไปเยอะแล้ว
โอ้นี่ไงต้นคริสต์มาส
เอาแต่มึงว่ามหาลัยกูไม่จริงจังเหรอเรื่องคริสต์มาสนี่ว่าที่สุดแล้ว นี่ตรงนี้เรียกว่า center เวลานัดเพื่อนๆว่าอยู่ไหนจะกลับบ้านนี่ก็มาเจอ center ก็เจอตรงนี้
ชื่ออะไร
ชื่อเพลงค่ะ V4 ค่ะ
อายุปี 4
Real Estate เป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ ก็จะเรียนพวก manage เรียน finance ที่เป็นเกี่ยวกับตัวอสังหาโดยเฉพาะ
นี่อยู่ปีไหน
ปี
4
ปี 4
แล้วเรียนคณะอะไรนะ
โอ้ย คือเด็ก ABAC คนไหนจบ 4 ปีนะคือเรียนเร็ว
ใช่
แต่ถ้าจบ 4 ปีครึ่งคือเกินมา 5 ปีนั่นคือปกติ
ปกติ
พี่อู๋6 ปี
6 ปีครึ่ง
6ครึ่งอ่ะมันคือการถนอมน้ำใจของคำว่า 7 ปี พี่อูเรียนมา7 ปีอ่ะหนูเรียน4 ปีจบไหม
ไม่จบ
ลูกเออฉุดคุยมันช่วยไม่ลุก
ไม่จบ
เห็นไหมอิงมีซ้ำบ้างไหม
ไม่มีซ้ำอิง
อ๋อไม่มีซ้ำอิงโอ้ซ้ำอิงอะไรมั่ง
ทุกวัน
กี่รอบ
5 รอบ
ไปประกาศที่เขารับกันตอนรับปริญญามันช่วยไหมลูก
เจ๊ปามันไปไหนวะ
ขี้มั้งกูว่าส่ง
หนูเจอพวกพี่บังเอิญมา2 รอบแล้วนะครั้งแรกไปเจอที่เซ็นทรัลเวิลด์
อ๋ออยู่กับไอ้
คนที่เข้ามาทัก
ใช่
อ๋อ อันนี้นี่เจ๊ปามาแล้วเจ๊ปามาแล้ว
หน้าแบบเหนื่อย
เฮ้ยเฮ้ย
จำได้ไงวะใครจำหนูได้เลย ใส่ชุดนักศึกษาแล้วเดินผ่านที่เรากินชาบู
เรียกมันว่าไปเลยแล้วกันแล้วมึงก็ไปเรียน ABAC ชื่อเพลง
สวัสดีค่ะ
ครับผมที่สัมภาษณ์พี่
อ๋อ
หนูเจอพวกพี่ในวันที่หนูอกหักอีกแล้วอะ
เฮ้ยพักยังโสดปะ
โสดครับผม
นี่ไง
ขอบคุณนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
นี่คนนี้คือน้องพักน้องพักเป็นอะไรกับมหาลัย
อ๋อตอนนี้เป็น MSME SC ครับผมก็คือเทียบกับโรงเรียนมัธยมก็ประมาณว่าสภานักศึกษา
เขาเรียกคณะอะไร
MSME ครับผมเกี่ยวกับบริหารครับตอนนี้ Major IBM ครับสาขาบริหารระหว่างประเทศ
อ๋อบอย major ซีนีเพค ไปทุกวันศุกร์
อ๋อ
เยี่ยม
พักพี่จะเข้าคำถามไฮไลท์เลยจบ4 ปีไหม
4 ปีแน่นอนครับ
เฮ้ย
แน่นอนอาจารย์ความส่งหลักฐานมาแล้วนะครับโพสต์ของพี่เมื่อ10 ปีที่แล้วอาจารย์ครับผมรู้สึกกระสันความรู้อยากสอบ final จังเลย
ไปท้าอาจารย์ <laughs> อยากสอบวันนี้ขอบคุณน้องพักมาก
ขอบคุณค่ะน้องพักใส่มากเลยอ่ะ
โ
โสดโสด
THN THN PCK ครับผม
โอเค
ได้แฟนแน่
ขอบคุณมากมาร์ค
ขอบคุณค่ะ
นี่ครึ่งหนึ่งยัง
ไม่ อยากรู้อย่างเดียวนี้โรงอาหารอยู่ไหน
5,000ที่มะลิปิดแล้วทำไมอ่ะญาติมึงเหรอ
อันนี้พวกมึงชอบหนีแล้วเนี่ย
กี้โดนทำโทษ
ห้องเย็นห้องเย็นห้องเย็น
อ้าวนี่คืออะไรโรงอาหาร
โรงอาหาร
ปิดแล้วอ่ะผมเรียนผมกินทุกวันเลย
ขายอะไรมั่ง
ขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
คุณป้าคนที่มึงกินจริงๆมึงจำไม่ได้เลยมึงไม่ต้องจำมาอะไรอื่น
ตอนอยู่มหาลัยตัวเองอ้าวปอยกินอะไรบ้างไม่รู้ อ้าวปอยเรียนอะไรบ้างตรงนี้ไม่รู้
ออกแบบเขามั้งไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วไม่รู้
อะไรอร่อย
จำไม่ได้ว่ะชั้นอ้อยอยู่ไหนครับ
จำไม่ได้
นี่ไม่ใช่นี่เทาๆมันอยู่ชั้นไหนนะประตูอ่ะจำไม่ได้อ้าวไอ้สัตว์
ตรงซุ้มแต่ละอันตรงเนี้ยเขาเรียกว่าโต๊ะชมรมอ่ะแต่มันไม่มีโต๊ะหรอกนะมาพบปะอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยของพวกก็คือโต๊ะวาทีอยู่โต๊ะวาที
มีหน้าพูดมากเชียว
ที่รับน้องมหาลัยเนี่ยมันจะดีกว่าตรงที่มันไม่มีโซตัส
แต่มันมีโลตัสนะข้างหน้า
มีโลตัส ร้านนี้ไอ้ร้านนี้
อันนี้อร่อย
บะหมี่เป็ดอู้สวัสดีครับนี่ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่สมัยก็เรียนปีนี้65ก็เรียน51
โอ้
เปิดมาก่อน51ไหมฮะ
โอ้ปี47
นี่เกือบ20 ปีแล้ว
เดี๋ยวว่าบะหมี่เป็ดดิเจ๊เอาด้วยข้าวหมูตุ๋นไข่ดาว
อะไร
แล้วนั่นเจ๊เอาข้าวหน้าเป็ดก็ได้
เอาอะไรผมจะได้ขีดทีเดียว
เอาข้าวหน้าเป็ดไข่ดาว ข้าวราดผัก
เดี๋ยวให้กูจิ้มตามไข่ดาวได้ไหมข้าวหน้าเป็ดไข่ดาว
ข้าวหมูกระเทียมดีกว่า
อันนี้ อันนี้ไปเต็มที่
คุณเรียนคณะอะไร
BBA เป็นคณะบริหารธุรกิจผมเรียนการตลาดแล้วก็ Minor Finance แต่ว่าที่เรียน Minor Finance เพราะว่าไปเรียน Major Finance ไม่ได้เกรดไม่ถึง
ถ้าถึงจะเรียน
ถ้าถึงจะเรียนก็ว่าก็หัวมาทาง Finance
แล้วทุกครั้งที่เข้าไปเรียน Finance นี่ทำได้ดีป่ะ
ก็เคยมีเทอมหนึ่งอ่ะ mid term อ่ะก็ได้ top
โอ้โห
top ของเด็กไฟแนนซ์เลยนะทะลุเด็กไฟแนนซ์
ทะลุด้วย
ในข้อสอบนั้นน่ะก็ผิดไปแค่ 0.5 คะแนน
ก็คือปากกานั้นมันหมึก
มันหมึกหมด
พอดี
หน่อยเดียว
ลืมเติมคำว่าครับ
เขียนคุยครับ ลืมเติมคำว่าครับครูเลยมองว่าหยาบคาย
เหลือคุยคำเดียว
เหลือคุยคำเดียว
จริงๆเขียนขอบคุยครับ
แล้วกูก็ทะลุไป top ห้องแล้วก็เป็นกลางเทอมที่หล่อเลยแต่พอมาถึงปลายภาค ABAC มันขึ้นชื่อว่า
เขาสั่งสาม
ขึ้นชื่อเรื่องสั่งสาม
อุ้ย
อุ้ยขอบคุณครับ
ได้ปลาต้องโกมาทั้งหมด
5 จาน
แล้วไงต่อ
ABAC อ่ะก็จะมีโค้งมรณะกลางภาคได้ top พอมาเรียนอีก 2-3 อาทิตย์รถคว่ำรถชนนี่มีแผลได้มาจากโค้งนั่นแหละรถชนไม่ได้เรียนมาเดือนหนึ่งปลายภาคก็วิชานี้ก็ได้ dog มาเลยอ่ะ dog หรือ C บวกอ่ะ
ABAC เขาจะเด่นเรื่องแบบ planner ตัวเลขแต่ถ้าเป็นสายครีเอทีฟเขาจะไปมองเทพชอบวางแผนชอบกลยุทธ์มา ABAC แต่ถ้าชอบครีเอทีฟชอบคิดให้ไปมอกรุงเทพ
แต่ถ้าชอบกินเกี๊ยวไม่ต้องร้านนี้อร่อยสัตว์เกี๊ยวอ่ะ
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะครับ Apple Thai
ร้าน Apple Thai อยู่ใน
AU Plaza แต่ว่าเราไม่เคยเรียกร้านนี้ว่า Apple Thai ร้านนี้คือร้านหมี่หยก ที่พลาซ่าเนี่ยเป็นร้านอาหารที่ต้องการความเร็วเพราะต้องรีบกินรีบไปเรียนอาหารก็จะเป็นแบบประมาณนี้
ดูจากการเสิร์ฟไม่ได้รีบมีการจัดจาน
เวลารีบๆมาเรียน
ไม่ได้รีบยืนยันอีกครั้งไม่ได้รีบ
อร่อยมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อร่อย
คณะคนเรียนเยอะสุดก็คือ BBA ทุกวันนี้ไม่รู้เป็นยังไงรู้ไหมแต่รุ่นก็เป็นใน BBA มันก็จะแยกออกมาเป็นตอนรุ่นก็มันเป็น 10 major ก็มี Management บริหารจัดการแล้วก็ Marketing การตลาดแล้วมีอะไรรู้ไหมประกันแต่ก็ไม่รู้เขาเรียนอะไรกันนะ
การคำนวณอะไรอย่างเงี้ยแบบเขา
ว่าจะออกประกันแบบไหน
นักบินด้วยฮะ
เห็นบอกว่านักบินนี่คือมีเครื่องบินให้เอ้ยใช่ไหม
เรียนกันตรงไหนก็ไม่รู้
เป็นหัว
มีเป็นหัวให้แบบทดลองใช่ไหม
ตอนนั้นตอนเรียนอยู่รุ่นใกล้ๆกับ เมื่อก่อนเด็ก ABAC รวมกัน10 เมเจอร์ไปผับทองหล่อแล้วไม่เที่ยวในทองหล่อ10 เมเจอร์แล้วแบบไอ้เนี่ยมันมากเต้นไปเต้นแล้วพักนึงคว้าเหล้ามา เทเพียว ยื่นมาให้กูกูมองหน้า เอ้า โอ้โหมันมาก
ก็มีแฟนกี่คนนอนอยู่ที่นี่
แฟนสองมั้งก็มีคนคุยครับนิดๆหน่อยๆก็เท่าอยู่อะ
พูดได้ไหมคะ
ของไอ้บ่วงก็เรียนที่นี่แล้วชุดนักศึกษาของตอนตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่ที่เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังใส่อยู่
เขามีเปลี่ยนคอลเลกชันแล้ว แต่เขาซื้อเหมือนเดิม
เป็นเสาร์นี้มีของ Tilly Birds กับเดฟมาค่ะ
โอ้
คลิปเราลงวันนี้เท่าไหร่
27ชื่อน้องอะไรนะ
ชื่อน้องเก๋ค่ะปี 4
ปี 4แล้ว
ทำอะไรในอูโซ่
ทำเป็น PR ค่ะ Public Relation
ก็เรียกว่าตรงโจทย์
วงอะไรมามั่ง
Tilly Birds
Tilly Birds กับอะไรเดฟอะไร
ถ้าไม่รู้จักอะเงียบๆดีกว่าเดฟมันดูแก่มากเลย
อ๋อ ก็รู้ก็เดฟไง เดฟโปรสเปกเดฟโปรสเปกไง
แต่ว่าที่เนี่ยราคาอาหารของ ABAC เทียบกับมหาลัยอื่นที่นี่ก็จะเยอะกว่า ระบบมันมาอย่างนี้
ใช่
ค่าเช่าที่นี่ก็โหดไหมฮะ ก็ ฝากไปทางบาร์เดอร์แล้วกันนะ จริงๆถ้าค่าเช่าค่าที่เขากู้มาสร้างตึกมันหมดแล้วก็ที่เหลือมันก็กำไรอะนะบาร์เดอร์ก็
ผมก็เสนอเรื่องนี้ไปเหมือนกัน
นี่หนูเป็นนักเรียนหรือหนูเป็นนักการเมือง
หนูเป็นบาร์เดอร์ ชิบหาย
ในที่สุดเราก็หลุดออกมาจากร้านข้าวแล้ว
อุ้ยต้นคริสต์มาสนั้นสวยมาก
กูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่มหาลัย
แล้วก็นี่ศิษย์เก่า
นามสกุลเขาก็คือมาจากตรงนี้แหละเทพพิทักษ์นะคะคุณสอนรามเทพพิทักษ์จริงๆนะคะ
ยาอังกฤษ จงตื่นเถิดเปิดตาหาความรู้เรียนคำครูคำพระเจ้าเฝ้าขยันจะอุดม สมบัติ จะอุดมสมบัติปล้ำอนันต์ปลุกปั่นฮะ ปลาปั้นจะอุดมสมบัติปลาปั้น แต่สวรรค์ศึกผู้เราอย่าลืมดีกว่าจะแต่สวรรค์ดีกว่าศึกผู้
จะอุดมสมบัติปัจจุบัน
แต่สวรรค์ดีกว่าเราอย่าลืม
จับใจความได้ว่า
ให้ทำตัวดีไง รวยได้แต่ว่าต้องทำตัวดีแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ร้านน้ำใบเตยมึงดีนะเกิด
เตยแก้ว
ศาสนาคริสต์เขาบอกว่าคนที่ตายจะได้เจอกับพระเจ้าไงก็เลยเป็นคนที่โชคดี
เธอเบิกบานมีสุข
กับพระเยซู
ที่เราหันก้าวหน้าก็ดี
สิ่งด้วยใจกล้าหาญ
เธอเบิกบริสุทธิ์แน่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 บริสุทธิ์พุทธ
เด็ก ABAC อ่ะมันก็จะมีชมรมมีฐานทัพอ่ะอันนี้ก็จะเป็นที่ที่พวกกออยู่กัน
อุ้ยไม่มีคนแล้วอ่ะ
นี่คือโต๊ะ
แกนี่เริ่มยังนี่โต๊ะกอ
ก็คือชมรม OP
ชมรม OP ก็อยู่ตรงนี้
กิจกรรมที่ทำคือโต้วาทีเขาก็จะซ้อมโต้กัน
เอาไงเอาไง เอาไง
ไหนก็ลองจำลอง
จำลองเลยจะเล่นเป็นใครเจ๊อามเดี๋ยวเล่นเป็นใคร
พี่วอม
พี่วอมอยู่ OP เหรอ
อะไรนะ
พี่วอมอยู่ OP เหรอ
อยู่ เฮ้ยเหนื่อยยิ่งหาย
โทรไปไม่รับเลยมึงอ่ะมึงทิ้งกู
มึงน้อยใจเยอะ
มึงไม่รับกูเลย
มึงไม่ชอบอะไรเลย
พี่วอมเหรอ
เดี๋ยวนะเป็นใครอ่ะ
โอ้โห
ตอนนั้นเขายังไม่เป็นแบบนี้
เราไม่ชอบเดือดฮักมันเท่
เดี๋ยวก็จะมานั่งนี้
เคยมีครั้งไหนเดินมาแล้วเอาชิบหายไม่มีใครเลย
มีแต่น้อย
แล้วตกใจไหม
ก็ไม่ได้ตกใจอะไรขนาดนั้นก็ใช่ก็นอนมึงเคยนอนไหม
ดูจากหน้าแล้วต้องถามว่าเคยตื่นไหม
เรื่องการเดินมาโต๊ะชมรมอันหนึ่งที่เขาประทับใจสุดก็คืออีอาร์มมันจะเป็นพวกแก๊งอิงแก๊งเรียนอิงไม่จบอ่ะอีอาร์มมาโต๊ะมันก็จะถือหนังสืออิงมาเห็นเป็นหน้าปกเดินมาปุ๊บวางหนังสือ แหมะ มีแค่หน้าปกมีแค่หน้าปก
ทำไมชีวิตก็มีแต่คนแบบนี้วะ ที่ตรงตึก CL ที่น้องมึงไปเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเขาบอกให้ใส่หน้ากากเขาเขียนคำว่า mask required ใช้คำศัพท์สวยมาก
Put your fucking mask
to your fucking nose
and mouth
น้องๆที่ดูอยู่คนไหนแบบว่าอยากได้จริตอินเตอร์อังกฤษหน่อยก็เลือกมาเรียนที่เนี่ยน่าจะชอบแล้วจริงๆอ่ะขึ้นชื่อเรื่องค่าเทอมแพงแต่ว่าก็รู้สึก
มองเทพ
ไม่ได้แพงตอนก็เรียนอ่ะเทอมหนึ่งประมาณ 40,000
น้องมก็เรียนมเกษตร 34,000 แต่ว่าที่ของมันเป็นภาคพิเศษ
ก็ลองมาถามดูก่อนได้
The Mother of Christ has yet another meaning in Thai language อัสสัมชัญ
ก็คืออะไร
ไม่รู้
เห็นเกาะนั้นปะอันนี้ไม่ได้เวอร์นะนั่นคือบ้านของหงส์แล้วมันหายไปไหนหมดแล้ววะ
ไม่เอาอะไรเลยเหรอ
โอ้ความเหงา มันช่างหนาว
เมื่อกี้ที่ร้านข้าวเห็นมีข้าวหน้าหงส์
ทำไมไม่มีหงส์อ่ะตายหมดแล้วเหรอ
ตายหงส์เหรอ
ตายหงส์
ที่นี่มีตัวเฮียปะ
มีตัว
อุ้ยเฮียปลากระโดด
ปลาอะไร
ปลายุทธ
แต่เป็นว่าตรงนี้ก็เอาไว้นั่งเล่นได้ระหว่างรอเรียน
ยังไม่เห็นไปเรียนเลยนะ เคยมี
น้องคนนั้นมองเราอยู่ไหม
เขามองนก
น้องคนไทยหรือเปล่า
คนไทยหรือเปล่า
อยากจะไม่ยอมเยียดไม่รังแก
เรียกผู้แทนในการที่เบอร์เรียกตัวเธอให้ดูนี่นะ ดูให้เต็มตา
ก็รู้แล้ว
เต็มตา
อ้าวน้องพักบอกว่าตายหมดแล้วน้องบอกตอนนี้เป็นห่าน
ไหนวะ
ไหนอะเมื่อกี้มีข้าวหน้าห่านไหม
มี
เฮ้ยนั่นนกอะไรสวยนั่นปีกสีขาว
หง
อ๋อ
ไอ้ major นี่มันแบบมันไปเลือกกันยังไงวะเขามีกระดาษมาให้เลือกนี่
เขาจะมีหมวกอันนึงแล้วพอเราไปใส่แล้วก็ management management อ๋อโอเคเราอยู่ management เด็ก ABAC ปีหนึ่งมาก็จะงงมากว่าตึกเรียนรอบๆ 3 ตึกเนี่ย มันคือตึก SG SM SR ก็จะงงมากว่าไอ้เหี้ยทางไหนคือ SG ทางไหนคือ เพราะมันหน้าตามันเหมือนกันซ้ายขวามันก็เหมือนกัน รุ่นพี่ก็คนหนึ่งชื่อพี่บอลนะมันบอกว่าไปยืนตรง center ใช่ป่ะแล้วหันหน้าเข้าตึก แล้วเราจะไปไหนอ่ะก็คือรู้ไหมกูไม่รู้กูไม่รู้นั่นคือรหัสลับกูก็คือ G คือ SG ไม่ก็คือ SM R ก็คือ SR เวลาหันหน้าเข้าก็จะเป็น SG SM SR กูไม่รู้
แล้วหอในที่นี่เป็นไงก่อนรีวิวหน่อย
ถ้าเกิดน้องไปนอนโรงแรมห้องละคืนละ 1,000 มันประมาณนั้นเกินด้วย
มันก็คือห้องดีๆเลย
มันก็คือห้องดีๆ ห้องนึงใช่มีแม่บ้านทำความสะอาดให้
แล้วทำไมกอออก
มันไม่มัน
มันไม่ท้าทาย
นี่ก็เป็นตึกคณะ เมื่อก่อนมันชื่อ MSM เฉย
ๆเขาไม่ค่อยใช้แล้วเดี๋ยวนี้เขา Messenger แล้วใช้ไลน์ใช้อะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่ารุ่นก่อนตอนนั้นใช้นกพิราบ นกพิราบแล้วก็ฟันไฟ
ข้างในมันมีเป็นแบบเทพเจ้ารูปปั้น
พิพิธภัณฑ์ของคนสำคัญของโลกนะก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือตึกคณะพอเรื่องเรียน
พอเรื่องเรียน
สั้นจัง
มีอะไรที่อยากจะแบบแนะนำน้องๆไหม
เทอมแรกอ่ะเขาจะลงให้แค่ 9 หน่วยกิตก็คือ 3 วิชา ซึ่งเด็ก ABAC จะต้องจบ 142 เครดิต ถ้าเกิดเราลง 9 ทุกเทอมเราจะไม่จบ 142 ใน 4 ปีแน่ๆ เทอมแรกอะน้องถ้าน้องได้ 9 เครดิตมา add เพิ่มได้ให้มันกลายเป็น 18แล้วอีก trick นึงก็คือพละเก็บไปเรียนตอนปี 4
ทำไม
คือพละเขาก็จะให้เด็กปี 1 ไปสมัครใช่ป่ะมันก็จะมีแต่เด็กปี 1 เรียนพละแล้วมันก็จะแบบเกร็งๆไงปี 1ไงก็โรงเรียนมวยไทยตอนปี 4ไอ้เหี้ยเด้อ ปี 4ก็หายตัดแล้วก็เตะ
ใช้ความเก่า
ส่วนวิชาเสรีที่นี่มันขึ้นชื่อก็เรียน photo เรียนถ่ายรูป
บอยก็เรียนถ่ายรูป
ใช่ป่ะ
ที่เกษตรอะเหรอเฮ้ยไม่เห็นรู้เรื่อง
คุณเรียนศิลปะ
ใช่วาดรูป
ไม่ได้ทำไม่ได้วาดด้วย ผมวาด
ทำหายอยู่บนรถแท็กซี่
แล้วต้องทำไงรู้ป่ะมาขอรูปปอยจากปอยเพราะปอยถ่ายเก็บไว้ไม่ส่งอาจารย์ด้วย
แล้วก็มีวิชา philosophy ก็คือปรัชญา
ไซโค
philo
แล้วหอในเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเข้ามาปีแรกเขาก็จะจับให้เราอยู่กับคนอื่นใช่ไหมว่าเรามาเป็นแบบ
มาแล้วต้องไปสมัครเองใครจะสมัครก็จะได้อยู่
แต่ถ้าเรามีเพื่อนมาเราอยากอยู่กับเพื่อนได้ไหม
น่าจะได้เนอะ
ได้พี่ก็อยู่กับเพื่อนพี่เรียนกับเพื่อน intensive มันจะมี intensive ด้วยมึงยังไม่ได้เล่าถึง intensive
ที่นี่ต้องมาเรียนปรับพื้นฐาน
คณิตกับภาษาอังกฤษเลขกับภาษาอังกฤษ
อ่ะก็ประมาณนี้ ABAC เดี๋ยวของเจ๊ปางคนเดียวเดี๋ยวเจอกันตอนแก้ว
ใครที่อยากเราทำอะไรก็บอกมาได้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
เราจะดังดิเราจะดังดิมาเลย ร้องดังๆดิแหม
ไม่ได้เล่าว่าที่นี่นี่รปภ.ดุเวลาแบบว่าเฮ้ยกางเกงเสื้อหลุดออกมาข้างเดียวที่ชี้แบบว่าเหมือนแบบ
และรุ่นก็ต้องเรียกว่าพี่ security
ห้ามเรียกยาม
แล้วถ้าเกิดเรียกอ่ะ
เขาโกรธ คุณไม่มี เรียกฉันว่ายามรุ่นก็มีพี่ security คนหนึ่งชื่อว่าป้าแว่นเสื้อหลุดนี่อะไรนี่ไม่ได้เลย
โมโหมากอ่ะ
เงียบมากแล้วก็เคยเจอป้าแว่นนอกมหาลัยเอาเสื้อออกนอกกางเกง
ผิดหวังในตัวป้า แต่อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเด็กที่มหาลัยเนี่ยหน้าตาดีทุกคน
ยกเว้น
ยกเว้น
กับมึง
ด้วย